ห่อนึ่งไก่ด้วยนะคะนี่นะคะ ห่อนึ่งไก่นะคะ เนาะ ก็มีผักชะอมกะเพรานะคะ อันนี้ก็มะถั่วมะเขือมะแขวง อันนี้ก็ผักเพชรนะคะไม่รู้ว่านี่ผักคาดหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็เป็น ไอ้หอมแย่ผักชีลาวนะคะนี่ ผักชีลาวนะคะนี่ จะแกงจะ ห่อนึ่งไก่นะคะ นี่จะมาตำน้ำพริกก่อนนะคะ จะเป็นห่อนึ่งไก่นะคะนะแต่เราก็จะอ่อมไก่นะคะอ่อมให้มัน เปื่อยๆนะคะนี่มันยัง ไม่เปื่อยนะคะอ่อมเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอามะถั่วมะเขือลงนะคะอ่อมก่อนนะคะ ใส่มะถั่วมะเขือลงไป ค่ะ พอได้ที่แล้วเดี๋ยวจะใส่ผักใส่ข้าวคั่วลงเนาะ ใส่ผักก่อนนะคะ ใส่ผักแล้วเราจะใส่ข้าวคั่วนะคะ อันนี้คือห่อนึ่งไก่นะคะเราคั่วก่อนเนาะ จะใส่ข้าวคั่วแล้ว ใส่ข้าวคั่วก่อนนะคะ นี่ก็คน นะคะ นี่เราก็คนนะคะคนให้ข้าวคั่ว เดี๋ยวเราก็จะรอให้เย็นๆนะคะให้ข้าวคั่วแข็งตัวแล้วเราก็จะห่อนะคะ ห่อนึ่งไก่นะคะ ไก่ชิ้นใหญ่ๆเลย นี่เราให้ข้าวคั่วมันแข็งตัวนะคะ แล้วเราก็จะนำไปนึ่งอีกทีหนึ่ง นะคะ